สวัสดีค่ะ ช่อง Sawitta Chanle วันนี้เราจะพามายำเห็ดนะคะ ยำเห็ดรวมมิตรนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างเห็ดก่อนนะคะ เราล้างเห็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปลวกนะคะทีนี้ อันนี้เห็ดของเราล้างเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาใส่หม้อนะคะ แล้วก็จะเติมเห็ดลงไปในหม้อนะคะ ต้มจนแบบให้มันสุกเต็มที่นะคะ แล้วค่อยตักออกมา ระหว่างที่เราลวกเห็ดอยู่เราก็มาตำเครื่องเทศนะคะ เครื่องยำเรา ขออนุญาตตำเครื่องก่อนนะคะ ตอนนี้เห็ดเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะมาตักใส่ ใส่ถ้วยเพื่อที่จะเตรียมยำนะคะ อันนี้เราก็เอาเครื่องที่เรา ตำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมายำนะคะ ชอบเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวขอ ปรุงรสก่อนนะคะ ได้เวลาปรุงเครื่องนะคะ เราก็จะใส่ข้าวคั่วเข้าไปแล้วก็ ใส่น้ำปลา ตามด้วยผงชูรส แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยสามรสนะคะ เดี๋ยว เราก็ใส่ผงรสดีไปนิดนึง แล้วทีนี้เราก็จะ คนให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ เราก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ ตามด้วยมะนาว มักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลาย มักเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อย ทีนี้เราก็ คนเลยจ้ะ คนอั่วยั่วใส่กันเลยบัดนี้ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ซิมเบิง มักเค็มมักเปรี้ยวมักแบบใดก็ซิมเบิง ให้เครื่องเข้ากัน เฮาขาดแต่ผักหอมจ้ะ พอดีผักหอมบ่ได้ซื้อมา ถ้ามีผักหอมจักหน่อยผักหอมเปรย์บ้านเฮานะ แซ่บเลยจ้ะ แซ่บกว่าลาบงัวผมเด้อนี่ ลาบเห็ด ยำเห็ดหรือลาบเห็ด คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ฝากช่อง Sawitta Chanle ไว้ด้วยนะคะ กดติดตามในช่อง YouTube เต็มได้นะคะ ช่อง Sawitta Chanle คือ ช่อง TikTok นี่แหละจ้า ชื่อเดียวกัน คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ กับแกล้มชั้นดีนะคะ